สวัสดีค่ะ มันจะพามาทำแกงป่าไก่ใส่หน่อไม้ดอง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเรามาเตรียมโขลกพริกก่อนค่ะ พริกไทยดำนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ เกลือป่นหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ กระเทียมไทยสิบห้ากรัมค่ะ ข่าหั่นแว่นสิบกรัมค่ะ ตะไคร้ซอยสิบกรัมค่ะ หอมแดงสิบห้ากรัมค่ะ รากผักชีหนึ่งต้นค่ะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ สิบห้ากรัมแช่น้ำพอนิ่มค่ะ จากนั้นโขลกส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นใส่กะปิอย่างดีลงไปประมาณหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ แล้วโขลกคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนไก่นะคะ เราใช้ส่วนของสะโพกนะคะ ประมาณสี่ร้อยกรัมค่ะ สับเป็นชิ้นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ หน่อไม้ดองสองร้อยกรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่พริกแกงที่เราโขลกเมื่อสักครู่ลงไปนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วผัดให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปผัดพอสุกค่ะ แล้วเติมน้ำล้างครกลงไปประมาณสองถ้วยตวงค่ะ จากนั้นใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยค่ะ ส่วนหน่อไม้ดองนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ หรือว่าจะลวกน้ำก่อนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้เดือดอีกรอบนะคะ ค่อยมาปรุงรสชาติค่ะ จากนั้นปรุงรสชาตินะคะ ใส่น้ำปลาลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ จากนั้นชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ ใส่มะเขือพวงลงไปได้ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยอ่อนตามชอบค่ะ ใบมะกรูดฉีกประมาณสี่ใบค่ะ ใบกะเพราแดงตามชอบค่ะ ตามด้วยพริกหั่นแฉลบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงป่าไก่ใส่หน่อไม้ดอง ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ